มาแล้วมาแล้ว เตรียมถ่ายกันเลยนะคะ ตัวเองพี่ย้ำแฮชแท็กหน่อยนะ วันนี้ใครที่ถ่ายนะ ติดแฮชแท็กด้วยนะคะโฟร์ทยี่สิบ ปี โตเป็นพี่แล้วครับนะคะ ติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามาช่วยกันดันแท็กน้องโฟร์ทให้ขึ้นอันดับหนึ่งใน X นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครมี media ในมือช่วยกันลงเลยนะคะ แล้วติดแฮชแท็กนะคะโฟร์ทยี่สิบ ปีเป็นพี่แล้วครับนะคะ
Happy birthday my friend.
อ่ะต่อไปขอเรียนเชิญน้องโฟร์
เอาไปแม่ง เฮ้ยมึงเร็วๆดิโอ้โหเขารอหมดเนี่ยทั้งฮอเขารอมึงอยู่เนี่ย
เรามีมีร้อนนะคะมีร้อนนะคะ
เร็ว
สู้ๆค่ะอีกนิดเดียว แฟนคลับโบกมือนิดนึงได้ไหมคะ
อย่าทำงี้ไอ้โฟร์ทอย่าทำงี้ เองอย่าทำงี้เพื่อนรัก โอ้ยขี้แกล้งเลยเนี่ย
ก็ไปทั่ว
ไม่คิดว่าจะเป็นตัวโดนซะอีกไม่ได้เป็นตัวโดนเลยเนี่ย
ตลกนะคะ
แต่ว่าผมมีเรื่องเล่าที่ผมไปซื้อของขวัญให้โฟร์ทมา
อ่า อุ๊ย เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ๆอ่า
พวกเราค่อนข้างอยากรู้กันเลยทีเดียว
อ่าอ่าเดี๋ยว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 เอาไปให้หลังเวทีแล้วกันแต่
โอเคโอเค
อ่
ว่าอยู่อยู่หลังเวที
ได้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 
า
ใช่ก็ตอนแรกผมผมไม่รู้ว่า เออเขาน่าจะมีทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยไม่
เออ จ้า
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เขาดีอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
เออเขา <laughs> เรา มัมหมี่วะเนี่ย
มาไม่
อ่ะโอเค
กำลังลุ้นกำลังลุ้น
อ่าใช่ก็ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ก็เห็นว่าช่วงนี้เขาเริ่มอินเรื่องแบบเรียกว่าอะไรแฟชั่นความ
อ่า
ดูแลตัวเองนิดนึง อ่าแล้วผมไปปารีสเมืองแห่งแฟชั่น
อ่า
ซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้น เดี๋ยวดูแล้วกันว่าว่าข้างในคืออะไรครับ
ว้าว
ตายแล้ว
คุณคาดหวังไหมคะคุณโฟร์ท
คือผมไม่ได้คาดหวังหรอกแต่ว่าผมเริ่มฟังอย่างเงี้ยแล้วคุณคุณเดี๋ยวไปดูเองแล้วกันมันมันแบบแปลกๆอะ
เฮ้ยไม่ได้มีอะไรก็
อ่า
น่ารักน่ารัก
โอเคค่ะ
ได
ขอบคุ้ณพี่เจมีไนน์แล้วก็เพื่อนๆ
ครับ
เจมส์อยู่ไหนเจมส์เดินเจมส์เดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งอยู่แถวใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ยครับ
จีอะไร จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบห้า เออ
ทุกคนคิดว่าจะมีซีรีส์บ้าง
ไม่รู้ไม่รู้ เอาล่ะก็ถึงเวลา
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอเคเป่าเป่าเป่า
เป่าเค้กจ้า
อะอะไรนะ
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนอ่ะ
เอออธิษฐานนิดนึง
ขอให้นะครับ ผู้คนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมทุกคนนะครับอยู่กับผมไปนานๆนะครับผมรักทุกคนนะครับ
อ่า
โอ้
อุ้ยมี glitter นะคะมี glitter นะคะ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณเค้กค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเจมีไนน์แล้วเพื่อนๆเมา
เป็นลูกบอลเป็นลูกบอลชอบเตะบอลเนี่ย อ่าพี่บอลเป่าเลยนะเป่าเลยป่ะ สามสองหนึ่ง ทำไมมันไม่ดับอ่ะลูก้า มันไม่ดับอ่ะ
เอาทางนั้นขวาสนใจน้องโฟร์ทนิดนึงได้ไหม น่ารักมาก อ่ะ
สามสองหนึ่ง ทำไมมันไม่ดับอ่ะลูก้า มันไม่ดับอ่ะ อะไร เดี๋ยวอาจจะเป่าใหม่เดี๋ยวจะเป่าให้ดับ เอ้ามันไฟมันยังติดอยู่เลยลูก้าทำไงดีอ่ะ เป็นคนหรือเป็นม้าครับลูก้า เป็นอึไม่ได้นะลูก้าไหนไหนพี่พลเป่าก่อนอะไรนะเป็นลูกบอลเป็นลูกบอลเขาชอบเตะบอลใช่ไหมเนี่ย อ่าพี่พลเป่าเลยนะเป่าเลยป่ะ สามสองหนึ่ง ทำไมมันไม่ดับอ่ะลูก้า
อุ๊ยมี เซอร์ไพรส์พิเศษจากน้องลูก้าค่ะ เรียนเชิญน้องลูก้าหน่อยอุ้ยน่ารักมากเรียนเลยลูกไปเลยลูก ให้พี่โฟร์ทให้พี่โฟร์ท
ไหน ไหนไหน
นะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
เฮ้ยพี่
อุ๊ย
ผมลืม
เอาทางนั้นขวาสนใจน้องโฟร์ทนิดนึงได้ไหม น่ารักมาก อ่ะ อุ๊ย มีเซอร์ไพรส์พิเศษจากน้องลูก้าค่ะ
อ๋อ
เรียนเชิญน้องลูก้าหน่อย อุ้ยน่ารักมากเลยเลยลูกไปเลยลูก ให้พี่โฟร์ทให้พี่โฟร์ท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อน
เฮ้ยพี่
อุ๊ย
ผมลืมลูก
อุ๊ย
ผมลืมลูกศิษย์ ตาย
ตาย
เฮ้ยก็คือช็อตที่ผมนั่งเมื่อกี้
อุตะ
เอ่อถ้ามันฮะ ตอนนอนเหรอ เออพี่อ่ะชวนผมนอน
อ้าวงั้นเราหนีกันดีกว่า
เออหนีดีกว่า
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันครับ
กลับบ้านดีๆนะตัวเองขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สามสองหนึ่ง ทำไมมันไม่ดับอ่ะลูก้า มันไม่ดับอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวอาจจะเป่าใหม่เดี๋ยวจะเป่าให้ดับ เอ้ามันไฟมันยังติดอยู่เลยลูก้าทำไงดีอ่ะ อ่าพ่อกับแม่ครับก็มีลูกคนหนึ่งครับชื่อว่าพี่แจมครับพี่แจม แล้วก็ อ่าคลอดออกมาได้ปุ๊บเขาอ่ายังไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เสียไปครับแล้วก็แม่ก็มีคนที่สองคนที่สามก็ยัง ไม่แข็งแรงเหมือนกันครับ จนมามีผมครับเป็นคนที่สี่พอดีครับ ก็ ขอบคุณแม่มากเลยครับกับพ่อเหมือนกันที่แบบ เออสู้จนแบบเออมีผมมาทุกวันนี้ครับก็เนี่ยแหละก็ถึงเวลาแล้วครับก็พ่อแม่ผมเลี้ยงดูมามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากตอบแทนพ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ จะเป็น ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่านะแต่ว่าอยากเป็นให้ได้อยากเป็นเสาหลักของครอบครัวให้ได้ก็ขอบคุณพ่อกับแม่มากๆเลยครับ
โอ้ย
ดีใจมากๆที่เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่ครับ
พี่ก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่น้องโฟร์ทต้องภูมิใจในตัวน้องโฟร์ทมากๆเนาะ
ใช่ ครับ
โอเค ปังมากเลยค่ะ ข้อแรก
เฮ้ย ไอ้แพมไอ้มุกไอ้เจ้าขุนนี่หว่าอันนี้คือเพื่อนผมนะทุกคนอยู่นิติ
เย้
ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีงานทำเยอะๆ สปอนเข้าเยอะๆ ทำงานก็ประสบความสำเร็จ มีเวลาว่างเยอะๆ
ใช่ขอให้มีเวลาว่างมาเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ เอ่อตั้งใจทำงานสปอนเข้าแบบรัวๆ
มีความสุขมากเพื่อน หล่อขึ้นอย่างนี้ทุกวันเลย
มึงมึงตื่นยังอ่ะขอโทษทีเจ้าขุน
สวัสดีครับโฟร์โฟร์ยินดีกับความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกปีนะครับผมแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จต่างๆในปีที่ผ่านมาเนาะ
เฮ้ยพี่อู๋นะครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นที่รักของทุกคนเหมือนในทุกๆวันนี้แหละ เติบโตอย่างเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงเนาะอืมในชีวิตหลังจากนี้พี่ว่าน่าจะมีอะไรที่ challenge โฟร์เยอะขึ้นมากนะครับทั้งใน part นักแสดงแล้วก็ ใน part ของศิลปิน แต่ยังไงก็ขอให้ทุกสิ่งที่เข้ามานะครับ เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้โฟร์โฟร์เนี่ยเติบโตไปในทางที่ดีและ เดินบนเส้นทางที่ ทุกคนสนับสนุน แล้วก็มีแต่คนรักนะครับผม ส่วนตัวพี่ยังรักแล้วก็เป็นห่วงโฟร์
สวัสดีครับคุณโฟร์โฟร์
คนหนึ่งนะ เฮ้ยคนนี้เหมือนกันคนนี้เหมือนกัน
ก็วันเกิดปีนี้นะครับก็ขอให้โฟร์มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอๆแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนตลอดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็เหมือนที่เราคุยกันบ่อยๆเนาะเอ่อจริงๆชอบทำงานกับโฟร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น หวังว่าเราคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับ
ฮะเนี่ย spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ยเอ้ย
เอ่อ ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะให้โฟร์เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแต่อีกใจก็รู้สึกว่าอยากให้โฟร์เด็กแล้วก็สตาร์โฟร์อยู่ตรงนี้ตลอดไปเพราะว่าชอบโฟร์ในเวอร์ชั่นตอนนี้มากความสดใสความน่ารักที่โฟร์มีอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เก็บสิ่งนี้เอาไว้อยู่กับตัวเองตลอดไปเรื่อยๆเป็นเด็กน่ารักแบบนี้ต่อไปนานๆนะครับ
<laughs>
Happy Birthday นะจ๊ะ
เสียงพี่ออฟหน่อยนะครับเสียงพี่ออฟ
ไอ้โฟร์โฟร์
Hello น้องโฟร์
เฮ้ย เฮ้ยพี่ ตู
Happy Birthday นะครับ ขอให้โฟร์มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้โฟร์ได้พักผ่อนเยอะๆเลยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ แล้วก็ขอให้เป็นน้องชายที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ ก็ เราเห็นกันมาตั้งแต่ใน เอฟ โฟร์ กาข้าวกับกอย่าไง
อ่า
ก็เห็นโฟร์ตั้งตัวเท่านี้อ่ะ รู้สึกว่าตอนนี้คือแบบ
โหยเวอร์ค่ะเวอร์อันนี้เวอร์
พอเห็นโฟร์เติบโตมาอย่างดี แล้วก็มีคนรักเยอะมากขนาดนี้ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ อืม ยังไงก็ Happy Birthday นะคะโฟร์แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใน Scarlet Heart นะครับ องค์ชาย บ๊ายบาย
รักนะครับพี่ตูรักนะครับ
ฮัลโหล Happy Birthday นะ
เฮ้
you ขอให้มีความสุขมากๆ
ย
สุขภาพแข็งแรง แล้วก็
ตายตายตาย
งานเยอะๆเอ่องานแสดงปังๆ งานเพลงก็ปังๆ เหมือนกัน แล้วก็ไว้เจอกันในงาน แล้วก็ขอให้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆด้วย สาธุ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแอลลี่ขอบคุณ ครับ
Happy Birthday นะครับ ขอให้พี่โฟร์ทมีความสุขมากๆแล้วก็
เฮ้ยน้องชายสุดหล่อ
คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ คิดถึงนะครับพี่โฟร์ทบ๊ายบายครับ
โหมาหล่อๆ
เฮ้โฟร์
เฮ้
Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆ
ย
ก็ เป็นเด็กเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรักโฟร์ทไปนานๆนะครับ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ Happy Birthday จ้ะ bye
จากอ่านก็ Happy Birthday น้องโฟร์นะขอให้มีความสุขมากๆนะเห็นมาตั้งแต่
เฮ้ย
Safe House เลยนะก็
ศิลปินใหม่ไลเซอร์นะครับทุกคน
วันนี้น้องประสบความสำเร็จทุกอย่างดีใจมากๆแล้วก็ขอให้น้องปังๆขึ้นน้องเด็กเก่งมากก็รักมากนะจ๊ะไม่รู้จะพูดอะไรก็ไว้เดี๋ยวไป ไป รู้กัน รักกัน
Happy Birthday นะครับน้อง โฟร์โฟร์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับซนแบบเนี้ยดีแล้ว เพราะว่ามันเป็น energy ของพี่นะครับไฟเหลืองใช่ครับก็
คือพี่ปูนอ่ะ คือ อะไรนะ mention story มามั้งเราไม่กดไม่ทันบอกงอน
ครับ ขำอยู่ใช่ไหมครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะน้องมีแต่คนรักมีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ตลกว่ะ ขำ ขำอยู่
เราก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกสัก
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมอยู่ญี่ปุ่นอยู่
งานหรือ something หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ อุ้ยแล้วก็หลายอันเหมือนกันเขินเหมือนกันเนี่ยตอนแฮปคนอื่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยนั่นแหละครับก็ดีใจที่เราได้เจอกันแล้วก็รู้จักกันนะครับทำให้ผมรู้สึกว่ามันยังมีความสดใสบนโลกนี้อยู่นะครับนี่เกินไปดิคิดว่าพูดไม่จริงอะเด็ดถ้าพูดจริงนะครับน้องสดใสมาก
เออขอบคุณมากพี่ชาย
นะครับก็ Happy Birthday โฟร์ทไม่ต้องอวยพรแล้วแหละเหมือนพูดไปเรื่อยละก็ ขอให้สมองทุกอย่างจ้า
อ่า
Happy Birthday นะจ๊ะโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
เอาหัวกูอะไรเนี่ย Happy Birthday นะโฟร์ทก็ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วก็ มึงก็เป็นน้องรักมากๆของกูคนหนึ่งอย่างที่กูเคยบอกว่าถ้ากูมีน้องชายก็อยากมีมึงนี่แหละเป็นน้องชายของกู เออไม่รู้จะอวยพรอะไรอ่ะมึงคงมีสิ่งที่มึง อยากได้ทุกอย่างแล้วก็ ขอให้ รักษาไว้นานๆแล้วกันอย่าให้มีใครเอาอะไรที่ มึงรักหรือมึงห่วงมากๆไปจากมึงก็พอก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนเลยที่เอ่อ support น้องรักของผมคนนี้นะครับรวมถึงเจมีไนน์ด้วยอีกคนหนึ่งผมยืนยันมาเสมอว่ามึงสองคนควรได้รับสิ่งสิ่งนี้มากๆมึงสองคนเป็นเด็กแม่งโคตรเก่งเก่งมากๆนะก็ ปีนี้ก็ Happy Birthday นะไว้ไปกินข้าวกันบ๊ายบาย
รักนะครับ
ฮันแน่อยู่ในงานวันเกิดกันใช่ไหมล่ะครับผมก็สุขสันต์วันเกิดนะครับผมน้องโฟร์ทครับก็ขอให้โฟร์ทมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับผมมีสติในการใช้ชีวิตครับก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้มีคนรักมากขึ้นเรื่อยๆเลยก็พี่ชายคนนี้ก็จะคอย support อยู่ข้างๆตลอดนะครับผมมีอะไรก็
โอ้ย
บอกได้ครับผม Happy Birthday ครับ
รักนะครับพี่ชาย
อ้อ ก่อนไปนะครับผมมีอะไรอยากบอกอย่างหนึ่ง รักสตังค์น้อยๆแต่รักนานๆนะครับขอบคุณครับ
<laughs>
สวัสดีครับเพื่อนชาย Happy Birthday นะครับขอให้ปีนี้คุณมีความสุขมากๆ
เฮ้ย
ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดเข้ามา แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย มีสติเยอะ Happy Birthday จ้า
นี่
คือจริงๆอ่ะพี่อ่ะตามโฟร์ทมา พี่อยู่กับโฟร์ทมาตั้งแต่สายครั้งแรก แล้วก็ ตอนแฟนผม อี พี หนึ่งจำได้ไหมที่เรารวมพลกันที่ตึก วันนั้นพี่แบบมีโอกาสได้อยู่ข้างหลังโฟร์ทแบบได้นั่งข้างหลังโฟร์ท แล้วก็ วันนี้พี่รู้สึกว่าโฟร์ทเดินมาไกลมากแล้วก็ คือ พี่ยอมรับว่ามัน น้องโฟร์ทแบบ ไปได้ไกลจน
เช็คเช็ค
พี่เขาไม่ถึงหนูแล้วแล้วก็ ไม่คิดว่าวันนี้จะมีโอกาสได้ยืนหน้าหนูอี้
โอ ยมามากอดทีหนึ่งมามาโอ้
ก
โอ้ยน่ารักมากเลย
ไม่เป็นไร ไม่โอ้โหไม่ไกลก็อยู่กันแค่นี้แหละไม่ไม่ไปไหนหรอก
แล้วก็ เออ ขอให้หนูมีความสุขอยู่เสมอ แล้วก็
ครับผม
เป็นที่รักของทุกๆคนไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ตาม
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ ครับผม
ขอให้เป็นที่รักของทุกคนเสมอเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็หนูยังเป็นความสุขของพี่เสมอเหมือนเดิม
ครับผม
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ครับรักน้องโฟร์ทนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับครับ
น่ารักมากเลย
ไว้เจอกันบ่อยๆนะครับผมก็
ได้ครับขอบคุณมาก
คิดถึงก็มาหากันนะครับผม
ได้ครับ
อาจจะ
โอ้ย
ที่จริงอ่ะอาจจะไม่ได้ ถึงแฟนคลับทุกคนเลยอาจจะไม่ได้เจอกันแบบใกล้ชิดทุกคนนะแต่ว่าผมรับรู้นะถึงความรักที่ทุกคนมอบให้มานะครับผมก็ ดีใจครับดีใจมากๆนะก็อยากเจอกันทุกคนแหละแต่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมก็แต่ว่าก็ผมก็ อะไรนะ ทำไม
ไม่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 เป็นไรแบบว่าคือหนูอยู่ในพื้นที่ที่เราได้เห็นหนูก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเห็นพี่ก็ได้
โอ้โห
แต่ว่าพี่อยากเห็นหนูอยู่เสมอ แล้วก็ขอให้เป็นแบบ ขอให้หนูเป็นเจ้าชายแห่งรอยยิ้มของทุกคนเสมอเลย
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
โอ้ยขอตบขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหม
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ อยากให้น้องโฟร์ทได้ไปเจอหมูเด้งหนึ่งครั้ง <laughs> ก่อนที่น้องจะโต
พูดถึงน้องสาวบ้าง รู้สึกว่า น้องสาวก็เป็นคนที่ อยู่กับผมในทุกๆช่วงเวลาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่แบบ มีอะไรอะไรเงี้ย คือน้องผมอาจจะไม่ค่อยพูดหรอก ผมก็ไม่ได้พูดอะไรกับน้องแต่ว่ารู้สึกได้ว่าเขาคอยช่วยเหลือคอยดูแลผมตลอดเลยครับก็คอยอยู่ข้างๆกันเสมออะไรเงี้ยตอนเด็กก็จะนอนข้างกันตลอดอะไรเงี้ยก็โตมาก็
ค่ะ
เริ่มไม่ได้นอนด้วยกันแล้วเพราะว่าผมก็ต้องแยกไปอยู่อะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละก็ที่ที่อยากบอกคือของคุณแม่ที่พาเข้าวงการครับผม มาแบบมามาเจอแฟนคลับทุกคนครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่เออไม่ได้ ไม่ได้สนุกเหมือนแบบงานอีเวนท์ที่มันมีเล่นเกมนู่นนี่นั่นแต่ว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุขมากๆเลยเป็นวันที่แบบเออมันเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่ได้มาใช้เวลากับ เออคนที่เรารักทุกคนจริงๆครับแฟนคลับทุกคนครับ แล้วก็นั่นแหละ ไม่รู้ไม่เคยคิดว่าจะมีคนรักเยอะขนาดนี้ครับก็ ก็พอมีคนรักเยอะขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออเราต้องตอบแทน
จ้ะ
ตอบแทนแฟนคลับอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนที่
ค่ะ
ที่ พูดไม่เก่งหรอกครับผมไม่รู้จะพูดอะไรหรือว่า สื่อสารยังไงให้ให้ให้พวกเขารู้ว่าเออผมรักเขาจริงๆแต่ว่าผมก็เนี่ยแหละผมก็อยากแสดงออกมาจากผ่านการกระทำที่ผมทำอะไรเงี้ยทุกทุกผลงานเลยครับที่ผมทำผมตั้งใจทำเพื่อแฟนคลับทุกคนจริงๆครับก็อยากให้พวกเขามีความสุขเมื่อกี้ดีใจมากเลยที่เห็นประโยคที่บอกว่าความสุขของ อะไรนะความสุขของเธอคือความสุขของฉันอะไรเงี้ย
น่ารักนะคะ
อะไรวันที่ร้ายๆกลายเป็นดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแบบดีใจมากๆครับก็ยังไม่หยุดที่จะมอบความสุขให้ทุกคนนะครับผม
อือหือ
วันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่เออไม่ได้ ไม่ได้สนุกเหมือนแบบงานอีเวนท์ที่มันมีเล่นเกมนู่นนี่นั่นแต่ว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุขมากๆเลยเป็นวันที่แบบเออมันเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่ได้มาใช้เวลากับ เออคนที่เรารักทุกคนจริงๆครับ พ่อแม่อะไรเงี้ยคนที่เรารักแล้วก็แฟนคลับทุกคนครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะจดจำไปนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ fan meeting ไปต่างประเทศไปโชว์นู่นโชว์นี่อะไรเงี้ยก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับถ้าสมมติว่าไปดูไม่ได้จริงๆก็ดูใน Twitter เอาก็ได้นะทุกคน เออช่วยช่วยกันดูหน่อยนะ ใช่จะได้มีกำลังใจในการทำงาน ใช่ผมชอบทรงผมพี่มากเลย โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ปีเสีย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นปีเสีย
อ๋อมันคือทองเหรอครับทุกคนเนี่ย
อุ้ยโชว์หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากอันนี้คือใครให้อะครับ อ๋อแฟนคลับโอ้ยผมที่จริงแบบเออเกรงใจมากเลยครับผมแต่ว่าขอบคุณมากนะที่ให้มา แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเกรงใจจริงๆอ่ะ การที่แบบเออให้แบบเงินสดแบบ เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยรู้สึกเกรงใจมากแต่ว่าขอบคุณมากนะครับยินดีมากๆที่ได้รับนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมตั้งไว้แล้วแหละวันปีนี้ที่ได้เงินเยอะๆขนาดนี้แบบส่วนหนึ่งอยากเอาไปทำบุญโอเคไหมทุกคนโอเคไหม เออเออเออรู้สึกว่า อ่าเราก็ได้มาเยอะแล้วก็เลยอยากแบ่งปันคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเอาเงินที่ได้มานะครับทุกบาท งั้นเอาทุกบาททุกสตางค์เลยได้ไหมไปทำบุญได้ไหม
เออ
แล้วทุกคนจะโกรธผมไหมอ่ะ ใช่ผมอยากเอาเงินไปทำบุญจริงๆครับก็
ดีค่ะ
เงินที่ทุกคนให้มาเดี๋ยวไม่สูญเปล่าแน่นอนครับก็จะไปแบ่งปันคนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขออนุญาตจริงๆนะครับผมขออนุญาตนะครับ ครับผม
ขอ น่ารักมากเก็บภาพความประทับใจได้เลยค่ะ
โอ้ย โอ้ยแรงเยอะมากลูก จะจริงก็จะ
เค้กอุงตุง
เค้กเค้กหมูเด้งเหรอบูลูก้าเค้กหมูเด้ง
ไม่รู้กันว่าอุงตุง
อ๋อเค้กอุงตุงนะรู้จักว่าเค้กอุงตุง <laughs> ชอบชอบพี่โฟร์ต้องเป่ายังไงอะลูก้าพี่โฟร์ต้องเป่าไง <laughs> เป็นคนหรือเป็นม้าครับลูก้า
เป็นอึ
<laughs> เป็นอึไม่ได้นะลูก้าไหนไหนพี่โฟร์เป่าก่อน
บอล
อะไร
ลูกบอล
เป็นลูกบอลเป็นลูกบอลคือชอบเตะบอลใช่ไหมเนี่ย อ่าพี่โฟร์เป่าเลยนะเป่าเลยป่ะ <laughs> สามสองหนึ่ง ทำไมมันไม่ดับอ่ะลูก้า
อะไร
มันไม่ดับอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวอาจจะเป่าใหม่เดี๋ยวจะเป่าให้ดับ เอ้าหมดไฟมันยังติดอยู่เลยลูก้าทำไงดีอ่ะ
ก็นี่ไง
อ๋อต้องอ๋อต้องเป่าตรงนี้เหรอ ทำไมมันไม่ดับอ่ะ
เหลือแกง
ฮะ
ตรงนี้
อ๋อเป่าตรงนี้เหรอ ดับยัง นี่ยังติดอยู่เลยไฟยังติดอยู่เลยอ่ะ
อันนี้เหรอ
เออใช่ เป่าไงตกลง
เป่าอันนี้ดู
ไหน
ต้องเป่าตรงนี้
อ้าวดับแล้ว เย้
เอปรบมือค่ะ
นี่พี่พี่เจมินายอันนี้พี่โฟร์อันนี้ลูกา
อ่า
เจอกันครั้งแรก
ที่เจอกันครั้งแรกไหนไหนอันไหนลูก้าไหนลูก้า
อันนี้
อันไหนพี่โฟร์
อันนี้
ไหนพี่โฟร์
นี่ไง
ไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนสิตาแวบอยู่
ตาอะไรนะ
ตา
พี่โฟร์น่ารักไหม
พี่โฟร์ยังลบ
พี่โฟร์ยังลบ <laughs> คือผมผมคุยก็คุยรู้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ ผมคิดว่าผมเข้าใจน้องนะ แต่ว่าตอนเด็กๆอะผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนั่นแหละ
ฟิตเนสทุกวันนะทำไม
เออ
บอก โอ้โหอยากจะเปิด biceps ให้ดูเลย
อย่านะคะห้ามนะคะไม่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพกับพี่โฟนนะคะพี่พี่แฟนคลับ
ทุกวันนะทำไมบอก โอ้โหอยากจะเปิด biceps ให้ดูเลย
อย่านะคะห้ามนะคะไม่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพกับพี่โฟนนะคะพี่พี่แฟนคลับ โอ้โหเก็บ
เดี๋ยว
เก็บไปได้เก็บไปได้เก็บไปได้
โอเคขอเซลฟี่นิดนึงนะครับ
ทีมงาน ไปค่ะ ไปฝากไว้ อ่ะเซลฟี่หน่อยค่ะเซลฟี่
โอ้โห แท็กด้วย คือแท็กหมดทุกคนเลย
อ่ะทุกคนยิ้มค่ะยิ้ม
หรือว่าผมจะถ่ายไงให้มันเก็บไม่เห็นด้วย
เห็นหมดนะเห็นหมดนะ
ผมรู้แล้วนี่ไงผมถ่ายตรงนี้ไง นี่
เออ่
อา ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย พี่คนข้างหลังไม่ยิ้มเลยทำหน้าบูดมาก <laughs> นี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายแทนฝั่งซ้ายครับอ่า นี่ขอบคุณมากนะครับ ฝั่งขวาได้ไหมครับฝั่งขวาได้ไหมครับ
ฝั่งขวาฝั่งขวาค่ะ
นี่ อ่าน่ารักมากครับน่ารักมากครับพี่ตากล้องเนี่ยเต็มเฟรมเลย <laughs> ขอโทษครับอ่าขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เย้ขอบคุณนะคะทุกคน
ไว้เจอไว้เจอกันใหม่นะครับมีความสุขมากๆเลยวันนี้
เดินทางกลับบ้านปลอด ได้ค่ะ น่ารักมากค่ะ พี่โฟร์ทอุงตุง โอ้ยอาสั่นทะเลดาวหน่อยค่ะ เอ
เอ้
น่ารักมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไฟแล้วเดี๋ยวพี่โฟร์ทเรียนเชิญพี่โฟร์ทลงไปถ่ายรูปกับ